สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ FC ครับผม สวัสดีทุกท่านเลยครับผม ช่องพลายภูผาพังโบวี่ครับผม ก็วันนี้ครับผมก็มาอัปเดตสถานการณ์ให้กับพี่ๆ FC ได้ดูครับผมว่า ตอนนี้ครับบรรยากาศตอนนี้ครับผมอยู่ที่กลางทุ่งนาครับผม อยู่โคกอยู่โนนนะครับผม กลางทุ่งนาครับผม ก็บรรยากาศดีดีครับผม บรรยากาศครับผม ก็จะร้อนหน่อยๆ ครับผม เพราะว่าน้องอยู่ไกลน้ำ ตอนนี้ก็ควาญอ้วนก็ได้เอาหญ้าครับผมมาให้น้องช้างนะครับผม ก็ให้กินไปครั้งหนึ่งแล้วครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่หมดครับ ครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บสะสมคะแนนนะครับผม เพื่อจะสร้างบ้านให้น้องทั้งสามเชือกนะครับผม น้องได้อยู่ครับ ครับ ด้านหลังของแม็กกี้นี่ก็จะเป็นทุ่งนาครับผม ครับ ด้านหลังของแม็กกี้นี่จะเป็นทุ่งนาครับผม เป็นทุ่งนาป่าข้าวครับผม ก็ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวครับผม นี่แหละครับผม ออกพรรษาพอดีครับผม อร่อยไหมแม็กกี้ ร้อนไหม ครับ ก็ต้องธรรมดาครับผม ก็จะมีร้อน มีหนาว มีอะไรก็เล็กน้อยครับผม ครับ ดูแม็กกี้ คิดถึงอะไรลูก น้ำตาไหล หึ แม็กกี้คิดถึงใคร มานี่ดิ เดี๋ยวเช็ดให้ มานี่ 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 เช็ดให้ เดี๋ยวเช็ดให้ ครับ แม็กกี้ครับ แดดก็จะส่องหน่อยครับผม เราก็ไม่สามารถเอาหญ้าลงจากบนรถได้หมดนะครับผม แม่ เพราะว่าเขาเลี้ยงวัวควายครับผม เลี้ยงวัวควายอยู่ที่นี่ครับผม ก็ต้องขับออกมาให้กิน เวลาถึงเวลากินก็ต้องกลับมาโยนให้น้องช้างกินครับผม นี่ก็ตูดใครเอ่ยครับผม ตูดแม่โบวี่นี่เองครับผม แม่โบวี่ครับผม นี่ การใส่ปลอกช้างนี่ก็ไม่ใช่เป็นการทรมานนะครับผม เป็นการป้องกันอันตรายครับผม เป็นการป้องกันอันตรายครับผม เพื่อไม่ให้น้องหลุดไปไหนครับผม ทีนี้ก็ป่าข้าวก็เยอะด้วยครับ อร่อยไหมเนาะแม่โบ อร่อยไหม แม่บัวอร่อยไหมครับ ครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับผมพี่ๆ FC ครับผมทุกท่านเลยนะครับผมที่ เข้ามา เติมคะแนนในช่วง น้องขายผลไม้ออนไลน์นะครับผมขอบพระคุณมากๆครับผม ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมที่เป็นกำลังใจและมาอุดหนุนผลไม้ของ น้องช้างของเรานะครับผมเพื่อสมทบทุนสร้างบ้านนะครับผมเพื่อสร้างบ้านให้น้องสามเชือกครับผมโอ้โห เล่นดินใหญ่เลย เออยังจะได้อยู่ครับผมตอนนี้ก็อยู่ไม่ใช่ที่ตัวเองครับผม ครับเพราะว่าอยู่ที่ ของพี่น้องเพื่อนบ้านครับผมให้ พ่อไปขอให้ครับ ถ้าได้อยู่ตรงนี้ตลอดนี้คงจะดีครับผมเพราะว่ามีร่มไม้ร่มอะไรครับใหญ่ครับผม ครับฝั่งนู้นก็เขาจะปลูกต้นไม้ครับผม ตรงนี้ถ้าปลูกต้นไม้นี่รับรอง ไม่มีที่อยู่เลยครับ ต้องไปยืนตากแดดครับผม นู่นใครเอ่ยนะครับผม เห็นแต่หัวปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บบีหูปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บครับผม เดี๋ยวดูครับ ว่าเป็นใครครับผม โอ้โห สุดหล่อเจ้าของช่องนี่เองครับผมพลายภูผา อร่อยไหมลูก ภูผาอร่อยไหมครับ ผาครับ อร่อยไหมครับ ภูผา นี่ ผาว่าอร่อยมากๆเลยครับ นี่ครับตรงนี้ที่ตรงนี้ครับผม เคย ฝังช้างแล้วครับผม เคยแบบว่าช้างเสียแล้วก็เอามาฝังไว้ที่นี่ครับผม ช้างที่เสียแล้วก็เอามาฝังไว้ที่ครับผม นี่ครับจะเป็นบริเวณตรงนี้ครับนี่ โอ้โห ภูผา ครับ ว่าฝังที่ฝังช้างตรงนี้ เป็นช้างที่อายุที่แก่มากครับผม เดี๋ยวคนอ้วนจะเล่าให้ฟังครับผม คลิปหลังนะครับผม เดี๋ยวคนอ้วนจะเล่าให้ฟังคลิปหลัง ว่าตรงที่นี่ครับ ตรงอยู่ที่บริเวณกึ่งกลางของภูผากับแม่โบวี่นี้ เพราะว่าจะมีช้างมาฝังอยู่ตรงนี้ครับผม แต่ก็ไม่ได้ ก็ขุดเอากระดูกเอาอะไรออกไปแล้วนะครับผม นี่ภูผา ร้อนไหมลูก ร้อนไหม คงร้อนครับผม คงร้อนน่าดูครับผม สู้ๆ นะลูก ร้อนแค่ไหนก็ต้องสู้ สู้ๆ สู้ๆ ดูครับ ดู บริเวณนะครับผม มีแต่ป่าครับผม ตรงนี้เป็น เขาเรียกว่าโนน เป็นสวน เป็นโนนนะครับผม นี่ครับ ตรงนี้ครับผม ตรงที่ฝังช้างครับผม ที่อายุแก่มากครับผม เดี๋ยวเวลาว่างๆ เดี๋ยวคนอ้วนจะมาเล่าให้ฟังนะครับผม ว่าช้างตัวนี้เป็นมายังไงครับผม โอ้ สบายเลยแม่โบ แม็กกี้ครับผม กินหญ้าเหมือนกับช้างที่น้องไม่เคยได้เจอหญ้าดีๆ มาเลยครับผม เพราะว่าอยู่ที่นู่นก็รากไม้ครับ รากไม้ทำทัวร์ครับผม ก็เอ็นดูและสงสารน้องแม็กกี้ครับผม บางพี่ FC ก็ยังไม่เห็นเวลาแม็กกี้เดินเนาะครับ เวลาแม็กกี้เดินครับ ขาหลังนี้จะเดินออกยังไงล่ะ จะเดินเหมือนกับ อธิบายไม่ถูกครับผม เดี๋ยวเอาไว้ให้คนอ้วนอัดคลิปลงคลิปใหม่กับพี่ๆ ไปดูกันแล้วกันนะครับผม หญ้าเต็มรถเลยครับผม คนก็ไปจัดมาครับผม ช่วงนี้ก็ โอ้โห ลำบากมากครับผม สับปะรดสับอะไรก็สั่งยากครับ เพราะว่ามาจากที่พัทยา ฝนก็ตกเข้าป่าไม่ได้ ถ้าไปชัยภูมิน้ำก็ท่วมครับผม น้ำท่วมทาง ไปก็ไม่ได้ครับผม น้ำท่วมทาง ทีนี้ควาญก็ต้องหาตัดเกี่ยวหญ้าซื้อหญ้าครับผม ตรงที่เขาปลูกไว้ให้วัวควายของเขาครับผม แต่ก็ต้องสู้ครับผม ตอนนี้ก็บ้านของคำหมื่นก็เริ่มจะเทตอหม้อครับผม เทต่อเสาครับผม เทหลักแล้วครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม ก็ขอฝากแม่ๆ FC ครับผม ทุกท่านเลยครับผม ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม กดซับสไครบ์ครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ จากควาญอ้วนครับ สวัสดีครับ